สวัสดีวันปีใหม่ไทยยังไม่ถึงนะฮะ โอเคก็ต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel Warsmaxch นะครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกมเดิม Ragnarok Mobile นะฮะ เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับเราได้มีการเปิด war ครั้งแรกไปนะครับ หลายๆบ้านเนี่ยก็อาจจะบอกว่า เอ้ยทำไมมันรกร้างขนาดนี้รอมาต้อง 6 เดือนไม่มีกิลให้ war ด้วยเลยนะฮะ ถ้าคุณอยาก war คนอื่นนะครับ ผมแนะนำวิธีง่ายๆเลยนะฮะ คุณย้ายแนวไปเดือดๆแนวต้นๆนะฮะ มันเดือดแน่นอน มันมีกิลตีกันแน่นอนนะครับ ถ้าคุณแบบ คุณบอกเอ้ยมันไม่สนุกเลยอะไรอย่างเงี้ย คุณลองย้ายไปก่อนนะ แล้วมันจะสนุกนะครับ แล้วก็ในอนาคตนะครับ คุณไม่ต้องกลัวว่ามันจะเงียบเหงาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาแล้วจะร้องนะครับ การรวมแนวที่ GM สรรสร้างขึ้นมานะครับ คุณอาจจะเลิกเล่นกันเลยก็ได้นะ เพราะว่าการรวมแนวเนี่ย สมมุติว่าแนวมันจะมี 1,000 นะ เวลาที่จีนนะมีแนว 1,000 แม่งยุบมาเหลือ100เดียวนะครับ แล้วคุณจะรู้ว่าแม่งไม่ใช่แค่ war นะครับ แต่ว่า MVP เนี่ย คุณจะต้องเจอลุมกระทืบด้วยนะฮะ MVP เนี่ยนะอ่ะมาตามสัญญานะครับ ตามที่บอกไว้ว่า เฮ้ย สายวอสมองแม่งเล่นยังไงวะนะ เรามาไล่ดูลำดับของการใส่กันเลยนะครับ สายวอเนี่ยผมจะใส่อย่างนี้นะครับ เซตนี้เลยนะครับ เซตนี้เลย แล้วก็การ์ดเนี่ยผมจะเลือกใส่พาสน่านะครับ เพราะว่าอย่างที่เห็นใน war วันแรกนะครับว่า เป็นหลักเลย เป็นหลักเป็นแหล่งเลยนะครับ ก็คือเมเทโอนะเมเทโอกับเฮลเพลนนะ แต่หลักๆเลยคือเจอเมเทโอนะครับ แล้วก็ผมจะเลือกใส่อุลตร้าแมนนะครับ1ใบ เพราะว่าอุลตร้าแมนเนี่ยกัน damage กึ่งมนุษย์นะครับ 2%ซึ่งใน war เนี่ยเราจะต่อยทุกคนตายอยู่แล้วนะครับ ตายอยู่แล้วยกเว้นคนที่ทำของกันจริงๆ อย่างพวก Knight เนี่ยจะไม่ตายนะอ่ะพอใส่อุลตร้าแมนบางคนอาจจะใส่อุลตร้าแมน2ใบก็ได้นะครับ แล้วผมจะเลือกใส่พาสน่าใช่ไหมส่วนช่องอื่นเนี่ยผมใส่เป็นปกติสุขนะฮะ ตัวนี้เนี่ยยังไม่มั่นใจว่าจะไปใส่พวกการ์ดบวก HP ของหมาเน่าหรือเปล่านะ แต่ว่าใส่อย่างนี้ไปก่อน ส่วนอาวุธเนี่ยก็ใส่ไฮด้านะครับ แล้วก็ใส่อิคิวัตเหมือนเดิมนะที่หมวกแล้วก็ปาก หน้าปากหลังนะครับ จะใส่เป็นของกันกึ่งมนุษย์หมดเลยนะฮะเนี่ยเห็นปะกัน stun นะฮะแล้วก็กันใบนะฮะแล้วก็กันกึ่งนะฮะ 30% ก็คือจะถึกขึ้นมาพอสมควรนะครับ ส่วนปีกเนี่ยก็แล้วแต่ชอบนะครับ แล้วแต่ปูเลยใส่อะไรก็ได้นะครับอ่ะเรามาดูในส่วนถัดมาก็คือ status นะครับ status เนี่ยผมเลือกลำทำ3 stack นะครับ3 stack เป็นยังไงอ่ะมาดู strength 99 นะครับ แล้วก็ VIT 59 ครับ แล้วก็ลง DEX ให้หน้าหลังเป็น 99 แต่ว่ามันก็ไม่ได้มีผลอะไรหรอกครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใส่หน้ากากฟ้าอยู่แล้วนะ มันไม่ได้ช่วยอะไรนะครับ ก็ทำให้มันสวยงามเฉยๆ จริงๆจริงๆลด INT อีกหน่อยก็ได้เพื่อมาลง VIT ก็ได้ แต่ว่าเดี๋ยวกลัว ST มันจะต่ำเกินไปนะ ตอนนี้เลือดก็ 40,000 แล้วนะครับ ที่สำคัญที่สำคัญที่สำคัญ คุณจะมีเคล็ดลับความถึกขึ้นก็คือ นี่นะฮะ Rune เนี่ยพยายามไปมันจะมีพวก HP เปอร์เซ็นต์เห็นปะ เนี่ยเก็บให้หมดนะฮะ HP เปอร์เซ็นต์ HP เนี่ยผมลืม save นะฮะผมอัพไปแล้วแต่ผมลืม save HP เปอร์เซ็นต์ Def M Def เนี่ยลงไปให้เต็มนะครับลงไปให้เต็มนะเนี่ย Def 1%เห็นไหม ลงไปให้เต็มลงไปให้เต็มมันส่งผลพอสมควรนะครับ crit rate เนี่ยลงไป HP ลงไปนะฮะเก็บให้หมดครับพวก HP เปอร์เซ็นต์นะครับบางครั้งเนี่ยพอเรามาลง rune แล้ว rune เราไม่พอใช่ไหมเราไปตัดพวกที่ไม่ได้ใช้ออกไปก็ได้นะครับ อย่างเช่นพวกnormal attack อะไรอย่างเงี้ยบางคนอาจจะไปอัพก็ไม่ต้องไปอัพเอาออกไปเพราะคุณไม่ได้ตีธรรมดาอยู่แล้ว คุณไม่ปาบอลคุณก็ต่อยนะครับสองอย่าง ซึ่งในนั้นกระตุกอยู่แล้วนะครับ คุณไม่ได้ปาบอลไม่ได้ต่อยแล้วเดินเข้าไปแล้วก็ตายอย่างเดียวนะฮะถ้าคุณไปเจอบ้านวอนะครับ อ่ะในส่วนของ rune เสร็จแล้วนะครับ skill มาดูของ skill skill ก็อัพเหมือนเดิมครับอัพเหมือนอาชูนะครับ แต่ผมแนะนำว่าคุณอาจจะลดบางสิ่งบางอย่างมาลงฟรีนะครับ มาลงฟรีให้เยอะๆนะครับ อย่างเช่น คุณอาจจะ ลด AB ลงมาเป็น 10 ก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะลดไอ้บลุนนี่ก็ได้นะครับนะ ลงมาแล้วก็อัพฟรีเพื่อให้มีค่าความหลบหลีกเยอะๆนะครับ ลบอันนี้ออกไม่ได้อันนี้ออกไม่ได้นะครับ ก็คือเต็มที่นะก็ลบไอ้นี่ออกมา 10 แล้วก็มาลงนี้ให้หมดนะครับ ก็จะได้ค่าความหลบหลีกเพิ่มขึ้น คุณอาจจะรอดชีวิตมากขึ้นจากพวก damage ธรรมดาอย่างเช่นพวก Knight Knight มัน 100%บัว Knight มันไม่มีมิดนะ อาจจะพวกรอดจากพวก snipe ขึ้นมาอีกนิดนึงนะฮะ แล้วก็ สิ่งสำคัญที่สุดนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดในการ war นะฮะ เรื่องที่สำคัญเลยก็คือพรกิวฮะ พรกิวนี่สำคัญมาก เพราะว่า หนึ่งละมันมีผลเยอะมันมีผลเยอะนะครับ เดี๋ยวเราจะดูพรกิวธรรมดาก่อนนะครับอ่ะเนี่ยฮะพวก SP เนี่ยอวยพรไปเลยนะฮะ อวยพรมันไปเลย เอาให้เลือดเยอะๆไว้ก่อนเอาให้มันเต็ม100ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมก็ยังไม่เต็มเหมือนกันแต่แนะนำให้คนอื่นแบบ ถ้ามีก็เอาให้เต็มนะครับ อ่ะ ลงไปสัก35แล้วนะเพราะเป็นแนวทางนะครับ อันนี้ก็คือ def นะนี่ก็คือ def ส่วนนี้คือ M def อันนี้ก็สำคัญนะครับ หลักๆเลยผมมองว่าอัพเลือดกับ M def เป็นหลักนะครับ แล้วก็มาดูเรื่องของ rune ตัวใหม่นะฮะ rune ตัวใหม่ ทางด้านนี้เนี่ยจะมีคนถามเยอะนะครับ ผมจะเลือกอัพเพนเป็นหลักนะอัพเพนเป็นหลัก เพราะว่ามันเป็นจอกรอบแบบใหม่นะครับ ก็คือใส่ combo กับปีกขาวนะจะแรงขึ้นเยอะนะครับ ส่วนช่องสีฟ้าเนี่ย ผมจะเลือกอัพ MDef กับ Magic Reduct เป็นหลักนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าใน war เนี่ย แม่งเจอวิแบบ ปุ้งปังปุ้งปังปุ้งปังอ่ะ เข้าใจปะคุณตายอย่างเดียวเพราะ Meteor นะครับ ถ้าคุณเข้า warp ไปแล้วคุณ body reroll ออกไม่ทันก็คือคุณตายตายตายโดน Hell Pants กับ Meteor ตายอย่างเดียวเลยนะฮะ นะ ส่วนเจ้าตัวนี้เนี่ยผมจะเลือกเป็น Fire Damage Reduct นะครับ ก็คือกันไฟนะกันไฟกันไฟเป็นหลักเลยนะครับ ยังไม่แน่ใจว่า Hell Pants มันต้องใช้อะไรกันนะครับ แต่ผมจะอัพอันนี้เป็นหลักเลยนะ อ่ะ หมดหรือยัง น่าจะหมดแล้วนะ ผมว่าผมเป็นคนพูดเร็วมาก พวกคุณจะเข้าใจ step การ war ภายในเวลาแค่แบบไม่กี่นาทีนะฮะแล้วมาพูดถึง step ในการเข้า war กันดีกว่านะครับเข้า war เนี่ยหน้าที่ของ Monk เวลาคุณรับอย่างที่ผมบอกคุณไปยืนโซนหลังเลยนะคุณไม่ต้องโผล่มาข้างหน้าก็ได้ถ้ามีคนมาตีบ้านแบบไม่ตีจริงจังอ่ะคุณไม่ต้องโผล่มาข้างหน้าก็ได้ถ้าไม่ตีจริงจังคุณก็โผล่มาข้างหน้าก็ได้รอต่อยหน้าดักหน้า warp นะครับแต่ถ้า มันเป็นการ war จริงจังที่แบบต้อง def จริงๆอ่ะ คุณอย่าเอา Monk ไปยืนข้างหน้าโซนแบบวิเขายืนชนกันอยู่เงี้ย Knight เขายืนชนกันอยู่เงี้ยคุณอย่าไปยืนข้างหน้านะเพราะคุณจะตายนะฮะคุณพยายามยืนดักโซนหลังใครที่หลุดเข้ามาในหินเนี่ยคุณต่อยทิ้งให้เขาแค่นั้นเองนะฮะหน้าที่หลักๆของ Monk ส่วนเวลาเราบุกเนี่ยค่อนข้างที่จะทำตัวลำบากนะ Monk ในเวลาบุกเนี่ยผมบอกเลยถ้า คุณไม่มีสโมกี้เนี่ย มันจะเป็นอะไรที่ยากมากเพราะว่าคุณจะไม่สามารถลุยเข้าไปในแนวหน้ากับ Knight ได้หรือว่าคุณจะไม่สามารถยืนในแนวหลังกับวิได้คุณต้องรอจังหวะที่แบบว่า กระโชกโคกฮากอะที่มันนัวๆปุ๊บคุณสไลด์เข้าไปสไลด์เข้าไป body reroll เข้าไปอะนะอ่ะตัวอย่าง นะครับสมมุติ มี Knight ตรงนี้ Knight ฝั่งเรานะฮะ แล้วก็อันนี้ Knight ฝั่งเขาแล้วก็วิยืนโซนหลังกันอยู่วิยืนโซนหลังกันอยู่นะฮะ Knight ตีกันวิ meteor แล้วมี Knight เราหลุดจ้วงเข้าไปหาวิได้แล้วโซนเขาเริ่มแตกปุ๊บเรา body reroll ทะลุเข้าไปข้างหลังเลยครับ ทำอะไรหาพระ นะฮะหาพระเลยคืออย่างที่บอกว่าถ้าคุณไม่มีสโมกี้อ่ะมันจะยากเว้ยอะไรอย่างผมแบบอยู่โซนหลังนี้นะ นึกภาพตามเอานะว่าเขาโบกกันอยู่นะอ่ะผมอยู่โซนหลังนี้ฮะพอ Knight ท่านลวงเข้าไปปุ๊บผมเดินเข้าไปผมมุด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 เข้าไปถ้าผมถึงหลังปุ๊บนะผมจะมีเวลาเล็งเลยผมจะมีเวลาเล็งหาพระเลยสมมติพระอย่างเงี้ยผมโอ้โหเล็งต่อยต่อยมุด ต่อยมุดต่อยมุดต่อยมุดจนมันเคลียร์นะฮะอันนี้คือ step การเล่นของ Monk นะแต่ว่าถามว่ามันยากไหมถ้าคุณไม่มีสโมกี้มันยากเพราะว่าถ้าคุณ body reroll แบบไม่สโมกี้เข้าไปอ่ะแน่นอนคือ คุณต้องโดนอะไรสักอย่างที่มันอยู่แนวหลังเขาแนวหลังเขาทุบแบบโป้งตายนะฮะ อันนี้คือหลักๆเลยถ้าใครไม่มีสโมกี้ก็จะเล่นลำบากนิดนึงนะอันนี้เป็นคำแนะนำจากผมเลยซึ่งตอนนี้เนี่ยผมเคยพูดไว้แล้วว่าสโมกี้เนี่ยสำคัญนะฮะพูดไว้ตั้งแต่ตอนมันราคาประมาณ 60-70M นะครับจนตอนนี้มัน128 ล้านแล้วนะครับ ก็ยังบอกว่ามันสำคัญอยู่ แนวโน้มที่ผมคาดคะเนไว้เลยนะผมว่ามีแนวโน้มที่จะขึ้นไปถึงประมาณ 160-170M นะครับอันนั้นอาจจะเป็นราคา max price ของมันนะแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะขึ้นไปถึงหรือเปล่านะฮะ ยังไงก็ ถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับ Monk ในเรื่องของการ war เนี่ย อ่ะยังไม่หมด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 นะฮะถามว่าใส่2เซตนี้แล้วจะเปลี่ยนอะไรอีกไหมครับเปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยนอีก ผมจะเปลี่ยนอีกผมยังมีอีกหนึ่งชิ้นนะที่ผมยังไม่มีนะครับก็คือเจ้าหมวกนี้นะฮะ ผมต้องใส่หมวกใบนี้ด้วยนะครับ เนี่ยกัน snare นะครับก็คือการแบบพวก trap นะครับ นะผมต้องใส่เจ้าหมวกนี้ด้วยนะไหนๆก็เป็นช่องนี้แล้วเนาะจะไม่ตีก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะ ผมรู้นะช่องนี้ไม่ต้องมี5 นาทีตีบวกนะฮะ ไม่มีนี่ไม่มีคนดูนะฮะ เอาทั้งบวก6แล้วกันนะเพราะว่าอันนี้นี่มันหายากมากนะครับมีเงินก็ซื้อไม่ได้ครับอันนี้ บวก6ไปลูกบวก6ไปสวยๆนะบวก6ไปสวยๆวานฟาดแฟรี่พ่อไปแล้วนะ คือตอนนี้เนี่ยเราต้องชมเกมนิดนึงนะครับว่าอย่างน้อยๆเนี่ยเขาก็ตอบรับกระแสของเรานะครับ ขออีกทีลูกโอ้ แดงอะไม่แดงไม่แดงไม่แดงซ้ำได้ซ้ำได้ซ้ำได้ไม่แสงไม่แดงไม่แดง ซ้ำไปดี ซ้ำไปอีกที บวก6นะครับโอเค โอเคเลยนะฮะยังไงก็ขอปิดคลิปไปด้วยการตีบวกแล้วกันนะครับขอบคุณทุกคนที่รับชมนะครับแล้วก็ใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง Warsmaxch ใน YouTube แล้วก็ Facebook ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ Facebook เนี่ยมีไลฟ์สดทุกวันนะครับสามารถมาดูได้ตอนเย็นตอนค่ำตอนดึกแล้วแต่เวลานะครับแล้วก็ใครมีข้อสงสัยอะไรหรืออยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะครับ แนะนำกันมาได้นะครับยินดีตอบรับทุกความคิดเห็นนะครับขอบคุณทุกคนมากที่ครับที่ติดตาม support กันมาตลอดวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ